สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พาท่านผู้ชมครับมา บุกสวนแตง มาเบิ่งวิธีการเด็ด เด็ดยอด เด็ดหมากที่เฮาบ่เอาครับ ครับสวนแตง เด็ดลูกที่ บ่เอาที่ว่ามันเป็นแย่งอาหารนะครับพี่น้อง นี่ครับสวนแตงโอ้งามขนาดครับ สวนแตงที่ญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องมือนี้ ผู้ได้พาพี่น้องมากินนะครับ มาเบิ่งสวน เด็ดยอดครับของหมากแตงครับพี่น้อง เฮาครับ เด็ดยอดเอ เด็ดเด็ดใบพ่อมันบ่ เด็ดใบใบพ่อมันเด็ดเด็ดพ่อมั้ใบมัน
ใบโอย่าครับโอย่าออก
ใบเดี๋ยวออกเล่นปะ
ครับออกเลย
โอเค
โอย่า
นี่ครับใบ
ตัวใหญ่ออกมาเลย
เออ ใบโอย่าเนาะออกหมดเลยเนาะ
ออกหมดเลย
โอเค นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้กับวันที่สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องสวัสดีปีใหม่ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่เขามารับชม ทางช่องของลูกชายคนโต channel นะครับ สวัสดีปีใหม่ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ท่านผู้ชมในที่เขามารับชมทางช่องนี้ก็ สำหรับหมู่บ้านนี้ผู้ใดดวงดีก็ โชคดีนะครับ คลิปนี้ก็ พาน้องมาเยี่ยมชมครับ เพราะว่าเออ ลูกชายตัวก็ช่วงนี้ก็มาอาระไบนะครับสวนแตงนะครับ รับจ็อบ ใบเน่าครับถึงเดือนเมษายนนะครับ เด็ดมากเลยครับพี่น้อง มาที่เฮาเนี่ยครับ มาที่ว่ามันแย่งอาหารครับเป็น กลางๆเนี่ยครับ เนาะ มีห้องกลางห้องเด็ดออกเลยครับ ก็ใบนี่ครับพี่น้อง นี่มาเอาครับเพราะมันมันเส้นอยู่กลางครับพี่น้อง เสียงเครื่องนี่ก็เป็นเสียงของแก๊สนะครับ บ่มแก๊สพร้อม ทำความร้อนเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับช่วงกลางคืน ตก ตกบ่ายมากก็เริ่มอากาศเย็นในห้องก็อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเกือบยี่สิบองศานะครับ อุณหภูมิในห้องนะพี่น้อง ก็จะต้องบ่มไปทุกมือเปิดแก๊สต้องใช้แก๊สนะครับ ว้ายว้ายเกือบเนาะ เฮ็ดอยู่กันสามคนครับ ครับน้องกับ หนึ่งนี่ครับไกล ก็เลย เออถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองจะบึกกันนะ มันอยู่สวนแตงครับ เป็นงานใบนะครับเนาะ ก็เลยถ่ายคลิปไปเบิง ให้พี่น้องเบิงครับ ก่อน เสียพ่อกัน กับผมก็ไม่ออกครับ ในการ ทำคลิปการกินนะครับเนาะคลิปนี้ก็ ถ่ายไว้ ให้น้องเบิง หายคิดถึงครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ ต้องใส่หนากหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ใบแตงครับมันหยาครับ ครับ ใบแตงหยาแบบบาดหนาครับพี่น้องบ่ใส่โบกหนาไปเลยครับ โบกหนานิดหน่อย น้องเขาไปไกลแล้วครับ <laughs> เลยขออนุญาต หัวหน้างานเลยครับถ้าเป็นน้อง ถ่ายคลิปจัก สิบนาทีเด้อ น้องก็เลยว่าเอาเลยครับเอาเลย ถ่ายคลิป ไปเบิ่งครับ โอเคกับโบยูครับมีแต่ลูกน้อง สามคนนี่ครับก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปไว้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่ท่านไหนที่เข้ามารับชมก็ อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามให้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง มีเกิด เหตุ นะครับ เอาเหตุหยังกะ บ่ต้องบอกพี่น้องฟังกันเนาะมันเป็นเหตุบ่ดีครับพี่น้อง เอาคนอยู่ก็ สู่ต่อไปครับ จะได้ก็ขอ ให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี หกห้า หรือว่าตลอดไปนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่เด้อพี่น้องเอ้ยดูความเป็นห่วงครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับจากลูกชายคนโต channel ครับผม อย่าลืมกดติดตาม หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ นี่ครับเด็ดหน่อยเด็ดเนื้อนี่เด็ดเด็ดเลยพี่น้องเนี่ย เด็ดนะครับ เด็ดเลยนี่ครับพี่น้องหมดที่ใดครับ มากหลายพี่น้อง บ่ต้องที่ใดครับมันยังอาหารครับ เอาไว้กะเอาไว้กับซุปอื่นมาไงครับ ท่านเถือไว้กับซุปอื่นมาไง
นั่น
อืม นี่ครับอันนี้ร่องร่องร่องหัวหน้านี่นี่ อธิบายอธิบายอธิบาย
จะไปไหนครับผม
อธิบายการลดเอาเก็บหมากกันเลยก่อน
อันเก็บมากก็จะเก็บจากส่วนกลางนะครับ
เออ
ส่วนกลางมันจะมีลำต้นมัน
เออ
ลำต้นมันจะมีส่วนกลางสิมีงา งานี่ซ้ายขวาข้างละสอง
อืม เขาเด็ด อืม
ครับแล้วเราก็ตัด
เขาตัด
ครับตัดออกตัดส่วนเกินมันออก
เขา คือว่าเครือแม่มันสบาย
ครับเพื่อแม่มัน
อ
ต้นืต้นใหญ่ต้นใหญ่มัน
ม
ครับ
อืม
เขาเอิ้นต้นโอยา
อืม นี่ตัดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ตัดแล้วละครับตัวนี้ตัดแล้วแล้ว
แปลงไหนบ่นี่เดือนแปลงไหน
เดินเดินหน้าไปครับ
เดือนหน้าเออ อืมนี่นะครับ
ครับ
เอาเฮ็ดได้เบิ่งบัดนี้
เส้นนี้ก็
อืม
แต่ถือเกียร์แท้เด้อ
อันนี้จะ ครับ
ตัดตัด ตื่นกล้องมาตัดคือเครื่อง
บ่แม่นตื่น ตื่นกล้องบ่ตัดถือเกียร์ใหญ่เด้อ
อืม นี่ครับวิธีเลี่ยมเลาะ เลี่ยมใบครับโอ้โหแตกงามครับ
งานปันพระเวสสันดรครับปะแกง
อืม
เวสสันดรซาโดกบ้านเฮานั่นล่ะ
เนี่ยรีบใบที่ว่ามันส่วนเกินของมันเนาะ
มันมัน
แย่งอาหาร
มันแย่งอาหารของ
อืม นี่ครับวิธีครับ อืม ตัดแต่งแล้วแรงว่าเธอตัดแต่งแล้ว
แต่งแล้วครับอะไรแต่พี่นันทนาการของเจ้าภาพครับเจ้าภาพเพิ่นถือเลขถือหวยรวยเบอร์ยินดีกับเพื่อน
อืม
ครับ
ว่าทายกเนาะ
โอ้มี มีแต่ภาพจี มือแรงที่ตัดแต่งแล้วก็ อย่าไปทั้งสันนั่นบ่
ครับผมก็อยากแน่นั่นละครับมันปีใหม่
อืม
Happy New Year
อืม อืม ตัดแต่งแล้วมันหอนไม่เมื่อยไปกินเบียร์เย็นตีไม่แรงตี
โอ้ยสิมีแห้งอ้าจักบาทเนาะ
อืม นี่ครับวิธี
เก็บไปหนึ่งต้นครับ
ตัดไปเรื่อยโอ้ยเร็วให้เร็วอยู่ดินี่
อันนี้อย่ายองนะครับเด้อเมื่อวานต้นหนึ่ง
นี่ครับ ว่านี่ยังก็ มันขาดไปงา
งานหนึ่งเมื่อวาน
เตียงไว้พร้อม
เตรียมเต้นแห้ง
เตียงไว้พร้อม
เสียงเขาสูงส่งความ บอดกับยู
เอาไปกินก็บ่ได้
เอาไป
น่าอยู่
นี่นะครับมันเกิดกับวิการผิดพลาดแล้วบางคนเนาะบางเทื่อเนาะอืม
กดดัน
อืมกดดันผิดพลาดเนี่ย
งานเป็นงานละเอียด
มือสั่น
งานละเอียด
มือสั่นมันยังสั่นหิวเหล้าอยู่ยัง เออ อืม นี่นะครับให้พี่น้องพ่อเบิ่งเป็นนักข่าวครับพี่น้อง สวนแตกนะครับโอ้น่าหวาดหลาดนะครับ
บอสวน
มีมีหาสวนเนาะเฮานี่เนาะเฮาแตกเฮานี่ มีหาเฮาเนาะหาสวน แม่นบ่ หาสวนเนาะสวนแตกเอาแต่สวนแตกมีหาสวน
ครับผม
อืม เอาพี่น้องแต่ในคลิปนี้กะ เดี๋ยวไปทำนี้ก่อนเห็นงานก่อนเดี๋ยวจะต้องเขาแกมา <laughs> อันนี้แอบถ่ายนี่คลิปนี้แอบถ่าย <laughs> แล้วคลิปหน้าครับพ่อไหมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไปทำนี้ครับ พ่อคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวยสวยสวย